วันนี้นะคะ ป้ามีเคืองนะ รดน้ำดอกกุหลาบอะค่ะ แล้วก็เห็นใบ พลิกดูใต้ใบอะ เจอเหมือนมีหยักไย่ขาวๆนะคะ ส่องดูดีๆ ปรากฏว่ามันมีตัวหนอนน่ะ ที่ใช้หยักไย่ขาวๆเนี่ยหุ้มตัวค่ะ เขากระดึบกระดึบออกมาจากใยขาวๆนั้นนะคะ มีหน้าล่ะ กุหลาบของป้าเนี่ยที่ออกมาช่อใหม่ๆเนี่ยมีปัญหาหมดเลยค่ะ ดอกหงิกงอ บางดอกหายแหว่งเป็นอุโมงค์เข้าไปเลยนะคะ ป้าก็เด็ดทิ้ง เย็นนี้ มีวิธีใหม่ค่ะ มีลูกสะใภ้แนะนำนะคะว่าให้เอากำมะถันน่ะผสมน้ำเจือจางแล้วก็มาฉีดใต้ใบค่ะ ป้าก็ลองทำดูนะ ด้วยความ โมโหจริงๆอะว่าเราดูแลเขาดีๆอะแต่อย่าได้พลาดเลยนะคะ เมื่อ 3-4 วันก่อนป้าก็ลืมที่จะฉีดพ่น น้ำยาล้างจานกับ ผงน้ำส้มสายชูนะคะ วันนี้เป็นเรื่องเลยนะคะ ดูสิกุหลาบป้าสวยๆนะ บางดอกก็ออกมาเต็มๆค่ะเนี่ย ดอกช่อนี้ ดูสิคะ พรุนหมดเลยอะ ดอกเขาอะ ป้าก็ฉีดค่ะ วันนี้ ทำคนเดียวอะ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย ก็เลยถ่ายบนใบก่อนนะคะ ดูความต่าง ดูความเปลี่ยนแปลงของพรุ่งนี้ว่าจะมีไอ้เจ้าที่ว่าเนี่ยมาเกาะกินของป้าอีกไหมนะ ดูสิคะ ใบหงิกงอ ไม่สวยงามเหมือนก่อนเลยอะ ถ้าไม่ได้ผลป้าคงต้องตัดออกให้หมดอะค่ะ แล้วก็ดูแลเขาใหม่ น่ากลัวต้องใช้ ไตรซานน่ะ ที่ป้าเล่าว่า ซื้อมาแล้วกลัวจะเป็นภัยกับตัวเองก็ไม่กล้าฉีด น้ำยาที่ว่านี้นะคะ วันนี้ป้าฉีดหลังตะวันตกดินค่ะ แต่ไตรซานเนี่ยเขาให้ฉีดตอนเช้า ช่วงลมสงบสงบนะคะ ต้องใส่ทั้ง หมวกคลุมผม แมส แล้วก็ ใส่ถุงมือเวลาผสมมาดูยุ่งยากอะ ข้างกระป๋องอะเขาแนะนำมาดีนะ แต่ป้าพออ่านแล้วรู้สึกขยาดค่ะ แต่ถ้าไม่ใช้อะ เดี๋ยวเขาก็จะหมดอายุในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ป้าคิดว่าต้องใช้ ให้สังเกตกระบอกฉีดนะ อันเนี้ย ช่องแอนกับโจ๊ก คนสารพีค่ะ ส่งมาให้ป้านะ ป้าใช้เกิดประโยชน์แล้วนะคะ ขอบคุณน้อง แอนกับน้องโจ๊กมากเลยค่ะ เดี๋ยวติดตามนะ กุหลาบป้าจะเป็นยังไงต่อไปนะ ต้นที่ยังคงอึดอึดอ่ะ ก็คือเจ้าเรด วาคาร่าค่ะ อึดมากเลยอ่ะ ส่วนต้นอื่นก็ เกิดอาการ กระปรกกระเปรี้ยไปบ้าง ง่อยไปบ้างนะ แต่อย่างไรก็ตามอ่ะ ป้าตั้งใจแล้ว ว่าจะเลี้ยงกุหลาบให้ดีที่สุดอ่ะ ถ้า น้ำกำมะถันไม่ได้ผลนะ ป้าก็คงใช้บทโหดแล้วล่ะ ใช้ไตรซานนะ ให้ฉีดทุก7วันค่ะ ป้าจะทั้งฉีดแล้วก็ผสม เทลงในดินนะคะ ลองดูซิว่า ความโหดของป้าเนี่ยกับแมลงอ่ะใครจะแน่กว่ากัน แต่พูดจริงๆนะ ป้าเห็นดอกเขาแค่ดอกสองดอก ป้าก็รู้สึกชื่นใจแล้วล่ะ แต่พอถูกไอ้เจ้า หนอนเพลี้ยแมลงต่างๆมาทำร้ายจิตใจป้า ป้าก็รู้สึกว่าต้องเอาจริงค่ะ ดูสิคะสวยไหมดอกเนี้ย ป้าพยายามจะถามใครต่อใครนะ ไม่มีใครตอบได้เลยค่ะว่าเจ้าน้องเหลืองของป้าเนี่ยชื่ออะไรนะคะ ตอนนี้ป้าก็สับสนไปหมดแล้วล่ะ เพราะเลื่อนกระถางบ่อย แต่มีหลายท่านให้กำลังใจป้าว่า อย่าไปสนใจชื่อเขาเลย เขาให้ความงามอ่ะ ให้ความสดชื่นก็น่าจะพอใจแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามช่องป้าทุนดีมี